สวัสดีค่ะชาว Bliss วันนี้มาถึงกับชาวราศีธนูกันบ้างแล้วนะ ชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้พี่อัญเชิญนะคะท้าวเวสสุวรรณ และพญาพิเภกนะคะ มาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวธนู ท้าวเวสสุวรรณทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วว่าท่านให้ความสำเร็จความร่ำรวยเนาะ ส่วนพญาพิเภก ท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเลิศ ดังนั้น นะคะ ท่านจะให้ปัญญากับชาวธนูค่ะ เรามาดูไพ่ของชาวธนูกัน ว่าท้าวเวสสุวรรณและพญาพิเภกกำลังจะบอกอะไรกับชาวธนูนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนชาวธนูเนี่ย มีเรื่องที่คุณกำลังคิดหาคำตอบในตัวเอง คิดวนไปวนไปวนมาว่า จะไปซ้ายดีหรือขวาดี เดินหน้าหรือถอยหลัง คือเหมือนขัดแย้งในตัวเองอะ่ะ บางอารมณ์ก็อยากทำแบบนี้ บางอารมณ์ก็อยากทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนขัดแย้งไปขัดแย้งมา ในระหว่างเรื่องอะไรรู้ไหม มันเป็นการขัดแย้งระหว่าง ความพอใจของตัวเอง หรือว่าความพอใจของครอบครัว ก็คือ บางเรื่องเป็นสิ่งที่คุณ มีความสุข แต่ครอบครัวอาจจะไม่มีความสุข คุณกำลังเลือกระหว่างตัวคุณเองกับครอบครัวนะคะ ตรงนี้ ให้อยากตัดสินใจดีๆเนาะ อะไรมันสำคัญกว่ากัน ความสุขของตัวเองหรือความสุขของครอบครัว อันนี้คุณกำลังมีเรื่องที่ต้องคิด ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่ามันเรื่องอะไรนะ แต่อยากให้คิดให้ดี ไตร่ตรองให้ดี เสร็จแล้วมันมีไพ่ของการงานของคุณ คุณจะมี การโยกย้ายหรือเดินทางเกี่ยวกับงาน คุณจะมีการลงทุน ในการทำงาน ใหม่ๆด้วยนะ แล้วคุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนนั้น งานของคุณมันมีเปลี่ยน มีทั้งโยกย้ายเดินทาง ลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ คุณจะได้รับผลดีในเรื่องของงานนะ แล้วส่วนเคราะห์กรรมนะคะ หรือวิบากกรรมที่คุณเคยเจอมา รู้สึกว่าคุณก็เจอปัญหามาเยอะ มีอุปสรรคมากมาย นะคะ ที่คุณฝ่าฟันมา สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันกำลังจะจบลงแล้ว คือตอนนี้คุณจะเจอทางออก เจอเหตุผลดีๆ การเข้าใจชีวิตมากขึ้น ไอ้สิ่งปัญหาต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณเรียนรู้ไง และเข้าใจว่าเฮ้ย ชีวิตมันจะต้องเดินแบบไหน จะต้องทำแบบไหนถึงจะดี คุณเลยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นตอนนี้นะเหมือนชีวิตคุณจะเริ่ม เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะคุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น คุณจะเอาชนะกิเลส ความไม่ดีทั้งหลายในตัวเองได้ เนาะดังนั้นเมื่อกี้ที่คุณบอกเจอคุณจะต้องเลือก ดังนั้นพี่ว่าคุณมีทางออกจริงๆเพราะคุณเข้าใจมันแล้วว่า สิ่งดีคืออะไรสิ่งไม่ดีคืออะไร กิเลสคุณจะไม่ทำ นะคะดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องงาน นะ แล้วก็คือสมหวังในทุกอย่างที่คุณอยากได้เลย ดังนั้นพี่มองว่า มันอีกนิดเดียวบาปกรรมของคุณมันก็จะหมดด้วยไงพอเคราะห์กรรมมันหมดด้วยทางมันเปิดแล้วเนี่ย คุณก็จะเจอแต่สิ่งดีๆแล้ว แต่ก็คือเตือนว่าจงเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะ เพื่อจะได้ไม่เสียใจภายหลัง บางเรื่องไม่ต้องรีบ ตัดสินใจดีๆทางออกมีอยู่แล้วและพี่คิดว่าชาวธนูมันเก่งอยู่แล้ว มีพระพยาพิเภกก็มาให้สติปัญญาด้วย ดังนั้นคุณจะเจอทางออกนะคะ ส่วนไพ่นางฟ้าบอกว่าอยากให้คุณเข้าใจหลักธรรมชาติ นะคะเป็นตัวของตัวเอง เอาความเป็นจริง จงใช้ ใจของตัวเองนำทาง คุณจะพบแสงสว่างกับชีวิต ใจตัวเองที่ดีนะพยายาม ตัดกิเลสแล้วมันจะ เจอสิ่งที่ดีในใจนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะต้องลงมือทำและ ลงมือทำอะไรที่ดีๆมันเป็น perfect time timing ที่ดีและ เนอะอะไรที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือก มันมีทางออกเลือกสิ่งที่ดีจ้ะให้ตัวเองเลยนะ ส่วนไพ่ดอกไม้ทำเป็ด gentle ดอกนี้มันเป็นดอกที่ให้กำลังใจ และพลังการเยียวยารักษาใจ ดังนั้นคุณได้พลังงาน สิ่งดีๆจากนางฟ้า นะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณว่าทุกท่านให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ ส่วนไพ่พระพุทธศาสนาเนี่ยก็อยากให้คุณอธิษฐานบารมีก็คือสวดมนต์ภาวนานั่นเอง หรืออธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ เมตตาบารมีก็คือการที่รักหรือเข้าใจ ต่อสรรพสิ่งทุกอย่างคือรัก ทุกอย่าง นะคะรักเมตตากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอบนโลกนี้อุเบกขาคือ เขาเรียกว่าวางใจให้เป็นกลาง คือนิ่งต่อทุกสิ่งทุกอย่าง นิ่งต่อสิ่งไม่ดีอะ อะไรที่ไม่ดีนิ่ง ตัดทิ้ง นี่คืออุเบกขา รู้จักวางเฉยและเดินสายกลางนะ ต่อมาไพ่อีกใบหนึ่งคือมาร มารคือกฎแห่งกรรม ยังไงเราต้องเจอถูกปะ เพราะทุกคนไม่ใช่ว่าทำดีได้ 100% ดังนั้นจงรู้ว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริง ดังนั้นทำดีได้ดีแน่นอน ทำชั่วได้ชั่ว จงอย่าลืมคำนี้นะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งคือคำว่า bliss อันนี้รู้สึกว่านางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือท้าวเวสสุวรรณพญาพิเภกกำลังบอกว่า ความสุขที่แท้จริงกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธนูอ่ะ ความสุขนะ ความสุขเลย ส่วนไพ่ขององค์พ่อท่านบอกว่า ให้คุณเนี่ย คือพักผ่อนผ่อนคลายทำจิตใจให้สงบ นะ คือมาเตือนว่าบางเรื่องอย่าฟุ้งซ่านอย่าอะไรเยอะทำจิตใจให้ผ่อนคลายและอย่างที่บอกอะใช้ใจตัดสิน ตัดสินอย่างถูกต้อง แล้วคุณจะเจอทางออกจะพบแต่ความสุขอย่างแท้จริงเห็นไหม ทุกคำพูดที่ท่านอวยพรวันนี้จะ ชาวราศีธนูจะสุขสมหวังอย่างแน่นอน ฝาก ติดตามด้วยนะจ๊ะน้องๆ